Budget Spending Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดสองหก ใช้จ่ายแล้ว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่งสอง อยู่ลำดับที่ เก้า ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร หกร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ ใช้จ่ายแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามสอง อยู่ลำดับที่ หกสิบสี่ ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ใช้จ่ายแล้ว แปดร้อยหกสิบสามจุดสองสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดศูนย์หนึ่ง อยู่ลำดับที่ สาม ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบจุดสองหนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สิบสองจุดห้าแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดแปดหก ใช้จ่ายแล้ว เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดสามสี่ อยู่ลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ รายจ่ายประจำ ได้รับจัดสรร สามสิบห้าจุดสองห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สามจุดสองเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสองแปด ใช้จ่ายแล้ว แปดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองห้า อยู่ลำดับที่ ยี่สิบห้า ของประเทศ รายจ่ายลงทุน ได้รับจัดสรร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าหก ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เก้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสี่ห้า ใช้จ่ายแล้ว เก้าสิบจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ อยู่ลำดับที่ เจ็ด ของประเทศ ในส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเงินไว้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบจุดห้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสี่แปด ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี ฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ